สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับ เพื่อนช่างโดยเฉพาะนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ อาจจะดูอยู่แบบยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างนี้เนาะคลิปนี้จะทำมาเพื่อ เพื่อนช่างมือใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากซ่อม Inverter โดยเฉพาะนะครับ จะแนะนำไว้เป็นแนวทางสำหรับการตรวจเช็ค หรือว่าซ่อม Inverter ระบบไฮบริดนะครับ ตัวแบบนี้เนาะเขาเรียกระบบไฮบริด ส่วนเครื่องนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วกำลัง test อยู่นะครับ เรามาดูเครื่องนี้กัน เบื้องต้นเราต้องมาดู รู้หลักการทำงานมันก่อนที่จะซ่อมนะครับไล่ตั้งแต่ DC เข้านะครับ อาการไหนนี่ ค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ ว่ามันเสียจุดไหนDC เข้าหลักการทำงานมาเลย เมื่อ DC เข้ามาปุ๊บมันจะมารอที่ MOSFET MOSFET ฝั่งนี้จะเป็นภาค DC to DC นะครับ ก็คือมันจะ boost จากรุ่นนี้เป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ มันจะ boost จาก 24 โวลต์นะครับ ขึ้นมาเป็น 200-300 โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมันทำงานปกติส่วนนี้จะเป็นภาค boost ขึ้น แต่ก่อนที่มันจะ boost นะครับ ไฟต้องเข้ามาเลี้ยงชุด supply นะครับ เมื่อเปิดเครื่องครั้งแรก ชุด supply เนี่ยประมาณชุดนี้นะครับ ไฟย่อยต่างๆนะครับ 12 โวลต์ 15 โวลต์ 24 โวลต์ อะไรก็แล้วแต่ ชุดนี้จะต้องทำงานก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปิดเครื่องไม่ติด หรือว่าอาการใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับภาคจ่ายไฟให้มาเช็คชุดประมาณนี้นะครับเนาะ ชุดนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ ทีนี้เมื่อเราผ่านชุดนี้ปุ๊บ เปิดเครื่องปุ๊บ มันจะเข้ามาชุด soft start นะครับ ตัวนี้จะเป็น boost นะครับ ตัวนี้เมื่อผ่านตรงนี้ต้องทำงานได้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ถึงจะทำงานต่อเอาเป็นว่าส่วนนี้สมมุติว่าทำงานปกติ มันจะเข้ามา boost ต่อ มันจะ up แรงดันขึ้นนะครับ up แรงดันขึ้นเพื่อตรวจสอบนะครับ เป็นแรงดันสูงนะครับ 200-300 โวลต์ ประมาณ 300 200ถึง300 โวลต์โดยประมาณนะครับ แต่กระแสมันจะต่ำเพื่อทำการเช็คระบบนะครับว่า MOSFET output ช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ มันจะปล่อยไฟเข้ามา โดยมันจะเข้ามาเช็คที่ไอ้บอร์ด MPPT ด้วย ตัวนี้เป็นบอร์ด boost MPPT นะครับ ไฟ High Volt มันจะเข้ามาจุดนี้ เพื่อ test ระบบฝั่งนี้ เมื่อ test ระบบฝั่งนี้เสร็จรีเลย์ตัวนี้จะต่อ ย้อนไฟกลับมา test ระบบ output ตรงนี้ต่อนะครับ ก็คือว่า IC ตัวนี้ C capacitor ตัวนี้นะครับ มันจะมีไฟ ขึ้นมาเลยประมาณ 200-300 โวลต์ได้ เมื่อ boost ตัวนี้ทำงานนะครับ ถ้า C 2 ตัวนี้ไม่มีไฟแสดงว่า boost อาจจะมีปัญหานะครับ มันอาจจะติด error 09 นะครับ ถ้าอาการนี้ ถ้า boost ขึ้นมาไม่ได้ 2 ตัวนี้ไม่มีไฟมันจะติด Error นะครับ เราก็ต้องมาไล่ดูว่าเป็นที่ boost หรือว่าเป็นที่ Output ช็อตอยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่ Output มันช็อตอยู่ ไอไฟตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมานะครับ ไอ200-300 โวลต์ที่กล่าวถึงนะครับ ไฟตรงนี้มันจะไม่มีนะครับทำให้เครื่องจะfault นะครับ มันจะติด Error 09 หรือว่า Error อื่นๆนะครับจะเป็นประมาณนั้น ในกรณีที่สมมุติว่าไอ้ส่วนนี้นะครับ ปกติตรงนี้จะต้องมีไฟ 200-300 โวลต์ ถ้าตรงนี้มีไฟ 200-300 โวลต์แล้วแสดงว่าเราอนุมานได้ว่าชุดนี้นะครับ จะเป็นชุด MOSFET ขาออกนะครับ MOSFET output แสดงว่าใช้งานได้ปกติเนาะ ถ้ามันไม่ช็อตมันก็จะมีไฟตรงนี้เนาะทำงาน แสดงว่าใช้งานได้ปกติ ถ้าผ่านมาถึงตรงนี้ได้ เหลืออย่างเดียวก็เป็น output ออกแล้วครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ นี่ก็หลักการทำงานคร่าวๆนะครับสำหรับ เครื่อง Hybrid Inverter นะครับ หลักการซ่อมอาจจะไม่เหมือนช่างท่านอื่นนะครับ อาจจะมีคนเก่งๆเยอะนะครับ เก่งกว่าผมเยอะแยะ เพราะว่าผมก็ทำตามวิธีของผมนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้เนาะ อาจจะมีช่างท่านอื่นที่ดูอยู่ ถ้ามีแนวทางอื่นหรือว่าเก่งกว่านี้ก็ แนะนำเพื่อนสมาชิกได้นะครับ ผมไม่ว่าเนาะ แต่ก็ไม่อยากให้มาติติงกันนะว่าเทคนิคบางอย่างผมอาจจะบอกไม่ครบนะครับ มันก็ยังไงจะให้พูดแบบ ทีเดียวรวดเดียวเลยแบบครบทุกอย่างมันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมถ่ายแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับ ถ่ายแบบไม่มีคัดเลย ถ่ายคลิปเดียวจบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเรียบเรียงคำพูด บางอย่างมันอาจจะไม่ถูกหรือว่าไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ดูไปดูมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นครับ คิดว่าไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เพราะผมก็ ไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้มาโดยตรงนะครับ อาศัยว่า ชอบแล้วก็ศึกษาเองนะครับไม่มีอะไรมากนะ ก็อย่างที่บอกครับหลักการคร่าวๆก็ประมาณนี้ ติดตรงไหนตรงไหนไม่มีไฟก็ไล่แก้ตรงนั้นนะครับ เริ่มจากที่บอกเริ่มตรงนี้วนมาตรงนี้ อ้อมมาประมาณนี้นะครับ เมื่ออย่างที่บอกต่ออีกนิดนะครับ ถ้ามันตรวจสอบแล้วว่า output ไม่ช็อตนะครับ มันถึงจะสั่ง MOSFET ชุดนี้ทำงานนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้ว output ไม่ช็อต MOSFET ฝั่งตัวเล็กเนี่ยฝั่ง boost นะครับ มันถึงจะ boost ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น High Volt จะเป็นไฟแบบ DC High Volt แบบกระแสสูงแล้วนะครับ ตอนแรกที่บอกนะครับ มันเป็นกระแสอ่อนเพื่อที่จะมา test ระบบเฉยๆนะครับ เมื่อ test ระบบเสร็จทุกอย่างแล้วมันก็ถึงจะ boost ตัวจริงขึ้นมานะครับ ขั้นตอนของการ boost ขึ้นมาเครื่องจะเริ่มกินกระแสแล้วนะครับ เพราะว่ามันแรงดันสูงนะครับ เมื่อ boost ขึ้นมาได้แรงดันที่ ประมาณนึงถึงเกณฑ์ของมันมันก็จะปล่อย output ออกนะครับ MOSFET พวกนี้ก็ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไฮบริด Inverter นะครับ เครื่องประมาณรูปแบบประมาณนี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่ หรือว่าคนที่สนใจที่จะซ่อมจำพวก Inverter ระบบเกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีคนชอบหรือว่าเป็นประโยชน์อาจจะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ